สวัสดีครับกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมนาย C Sky Over นะฮะ ตามที่ได้สัญญากันไว้ครับ ผมจะมาสอน อ่า Sample Provido นะ ในแอป avee Player นะ ที่บอกว่า นี่พี่เส้น เฮ้ยพี่คลื่นเสียงที่เราทำอ่ะ มันไม่ได้ตามใจผมเลยอ่ะ มันไปเต้นท่าอีท่าไหนไม่รู้คนละท่ากับเพลงเลย วันนี้ผมจะมาสอนครับ อ่า อันนี้นี่เป็นความคิดแท้ๆของผมนะ ย้ำว่าเป็นความคิดแท้ๆและความมั่วความเดาความลองผิดลองถูกของผมนะ อ่าฮะ เริ่มกันเลยครับ Sample Provider ฮะ ตอนแรกครับ Sample in count power นะ ก็คือแรงนะ ก็คือความแรงของ อ่า เส้นนะ ว่าจะแบบมีพละกำลังเท่าไหร่นะ แบบว่าป้อนตอนเช้านี่ป้อน ป้อนข้าวมากี่ช้อนนะ สิบเอ็ด ช้อนไปเลยฮะ สิบเอ็ด ช้อน ตอนนั้นก็ Sample เขาเอาเนี่ย มันก็จะคือแบบนะความ เออ ดูเองเถอะ ผมอธิบายไม่ถูก เออ นี่ ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งเล็กลงนะ หรือประมาณแบบ อ่า จำนวนของเส้นนะ เราร้อยแปดสิบกว่าร้อยแปดสิบสอง ร้อยแปดสิบสี่ นะ ให้มันเต็มนะ ตอนนั้นลงไป lower เอช ซี นะ หรือว่า lower hertz นะ เอา ร้อยหกสิบห้า นะ ร้อยหกสิบห้า อ่า lower hertz คืออะไร น่าจะเป็น อันนั้นละมั้ง ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ higher hertz นี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ น่าจะเป็น hertz ตอนสูงอ่ะ เอา สามพันแปดร้อยสี่สิบ จดไว้นะ สามพันแปดร้อยสี่สิบ Mirror Sample ก็คือกระจกเงานะ พอเราเปิดแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย มันเหมือนเป็น เป็นกระจกเงาซ้ายขวานะ อ่า น่าจะซ้าย น่าจะขวา copy ทางซ้ายมาปิดไว้ฮะ Repeat Sample นี่ก็คือจำนวนนะ ดู ใส่สองอันก็จะเป็นคู่ ใส่สามอันก็จะเป็นคลี่ tree เออ tree ไม่ใช่คลี่ เออ นั่นแหละฮะ ปิดไว้ฮะ ตอนนั้น เอช ซี หรือว่า Hertz Linear Factor เนี่ยเอาสูงนะ เพราะว่ามันจะบีบคลื่นไปทางซ้ายมากสุดก็คือคลื่นหลักนะ นี่ นะ ถ้าหากใครมาปรับจนถึงขั้นตอนนี้ยังไม่ได้อะไรนะ ก็อย่าเพิ่งแย่ไปนะ หรือว่าเฮ้ยพี่สอนผิด สอนผิดหรือเปล่า ไม่ผิดหรอกครับ เพราะว่าอันข้างล่างเนี่ยมันก็มีผลต่ออันข้างบนด้วย อันข้างบนก็มีผลต่ออันข้างล่าง สุดท้ายทั้งหมดนี้มีผลต่อเส้นหมดนะฮะ เออ ใครเข้าใจบ้างเนี่ย <laughs> ทุกคนได้ยินทันไหมฮะ อ่า ช่างเถอะฮะ เห็นไหมครับ อัน เส้นเนี่ยมันเริ่มจะได้คงที่แล้วนะ ต่อไป Start and End Grip End Grab เนี่ยน่าจะเป็นการบีบให้เส้นข้างๆเนี่ยไม่เต้นนะ อืม อันนี้ก็ปิดไปนะเอาให้เต็มไปเลยนะ ไม่ต้องบีบ ส่วน Flagship นี้น่าจะเป็นการขยับคลื่นคลื่นหลักนะ ให้ใส่สูงสุดไปเลยฮะ ต่อไป smooth เนี่ย smooth ให้อันบนนะ มันจะมีสอง smooth นะ smooth อันบนนี่เอา ศูนย์จุดแปดหกห้า ครับ ยิ่ง smooth ยิ่ง smooth น้อยๆเนี่ย เออ มันก็จะยิ่งอันนั้น ยิ่งอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ มันก็จะยิ่งช้าฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เหมือนคนไม่มีแรงทำงาน เหมือนเหมือนเหมือนหนึ่งจุดแปดห้าแปดหกห้า ศูนย์จุดแปดหกห้า อันข้างล่างก็ ศูนย์จุดเก้าห้าห้า นะ อืม อันข้างล่าง ศูนย์จุดเก้าห้าห้า ต่อไป filter radius ลงมาอีกก็จะเอาเป็น ยี่สิบ ไปเลยครับ มันคือการอะไรวะ กรองนะ กรองคลื่นนะ ไม่ให้มันหนักหรือว่าเบาเกินไปนะ เอา ยี่สิบ นะ ส่วน filter strength เนี่ยให้เอา ศูนย์จุดหกห้า นะ มันจะเป็นการกรองเหมือนกัน อืม แล้วกรองแบบไหนไม่รู้ ต่อไป beat range bar fit นะ เห็นไหมไอเสียงแบบตึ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 บนะ ให้เอาสูงเท่าไหร่นะ เอาอันแรกนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์ นะ โอเค อันที่สองนี่เอา ศูนย์จุดสี่ห้าศูนย์ นะ อันที่สามนี่ ห้าสิบจุดศูนย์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  ไปเลย เอาสูงสุดไปเลย แล้วก็อันรองสุดท้ายนะ ก็เอา หนึ่งร้อย เต็มไปเลย ต่อไป A ไว้เนี่ย A ไว้อันล่างสุดนะ ให้เอา ศูนย์จุดสี่ห้าศูนย์ ไปเลยฮะ อืม ตามผมแล้วก็จะได้แบบผมหน้าใครบอกว่า เฮ้ยพี่มันไม่ได้อะก็ลงมาดูครับ bar and line ครับ เข้ามาแล้วเลื่อน หาคำว่า bar and line ฮะ อืม นี่ นี่นะ position เนี่ยให้เอา ห้าร้อย ศูนย์จุดห้าร้อย กับ ศูนย์จุดห้าร้อย ไปนะ ไม่ต้องเปลี่ยน สเกลนี้ห้ามไปสัมผัสมันเด็ดขาด ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าหากไม่อยากให้พังห้ามไปสัมผัสอะไรทั้งสิ้นเลยของสเกลเนี่ยนะ Restoration ก็ศูนย์ไป แล้วก็ High Scale เนี่ยเอาหนึ่ง แล้วก็ลงมาคือ Min High Scale ก็เอา ศูนย์จุดศูนย์หก นะ ต่อไป Shape Path นี่เอา Horizon Line มันน่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องเป็นต้องไปกดมันเพิ่ม Softness ให้เอาเป็นสองครับ ถ้าเอาเป็นศูนย์มันจะแบบมัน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 หอกหอกมันพุ่งอะแบบรุนแรงเกินไปมันไปไม่เป็นทิศไม่เป็นทาง Reaction Delay ก็ไม่ต้องเอาครับ Reaction Accumulated Delay อะไรของมันนะไม่ต้องเอาเหมือนกัน ไอ้แชทนี่ก็ทักมากันจัง Segment นี้มันน่าจะเป็นบาร์ตั้งแต่แรกนะ ถ้ามันไม่เป็นก็บาร์ไปนะฮะ ต่อไป Color Form เนี่ยก็น่าจะเป็นสีนะ เป็นสี เออ เป็นสี อืม Color ทู ก็เป็นสีเหมือนกันครับ สมมุติว่าถ้าใครแบบปรับแล้ว เอ้ยพี่มันไม่ขึ้นอ่ะ ให้เลื่อนอันพวกนี้ครับ นี่เลื่อนตามผมนะ นี่ล่างล่างจากสีเนี่ยให้เอามา ใกล้ใกล้จะเต็มนะ อันอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เอามาเป็นกลางๆเท่าไหร่ก็ได้ เอาแบบนี้ ส่วนอันนี้เนี่ย อันอยู่ตรงนี้ทางขวาบนให้เลื่อนมาประมาณนี้ อืม อันข้างล่างนี้ก็เหมือนกันปรับให้มันเหมือนเหมือนกันให้หมดนะ แต่ข้างล่างนี้เปิดไว้เพื่อให้มันเป็นแสงนะ อืม เหมือนกันหมด แต่ color to เนี่ยให้เอาเป็นแสงนะ อันตรงนี้ fixed height เนี่ยเป็นศูนย์เหมือนเดิมฮะ เป็นศูนย์นะ bar height multiple เนี่ยให้เอาเป็นหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ bar width ก็เหมือนกันนะ เอ้ยไม่เหมือนกันดิศูนย์จุดห้าศูนย์ ศูนย์จุดห้าร้อย เออ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ตามผมไปเลย อะไรมีสองเพลงวะ ช่างเถอะ นี่แหละฮะ ก็ตามที่ผมสอนไว้นะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ อะไรดีวะ ใจเขาเข้าหาเราไงดี ก็คอมเมนต์มาดีกว่านะ อืม คอมเมนต์มาครับ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ขอย้ำนะครับ ย้ำตรงนี้ไม่ได้ย้ำดิ ขอบอกไว้ก่อนนะว่า ถ้าคุณจะเอาอันอื่น อย่างเช่นพวกเนี้ย อันที่ผมปรับไว้เนี่ย มันไม่เข้ากับอันอื่นนะ มันเข้ากับอันเส้นตรงอันนี้อันเดียว และอีกอย่าง อย่าลืมกดซับ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วกูพูดซ้ำนี่หว่า โอ้ยกูพูดซ้ำอีกแล้ว อ่า ช่างมันเถอะฮะ อืม ก็ตามนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ